สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เออเราก็จะมาเล่ากันถึงเรื่องสาวไทยเดินสายฝอ อันนี้สายฝอโรคจิตโดยเฉพาะเลย คือน้องเขาบอกน้องเขาเป็นคนเลือกเอง เข้าไปในแอปหาคู่แล้วก็ถ้าเจอฝรั่งที่แบบว่าวิดีโอคอลแล้วให้โชว์นั่นโชว์นี่น้องเขาจะเลือกทันที น้องเขาบอกหนูเลือกฝรั่งแบบนี้ เพราะว่ามันเหมือนอาชีพหนึ่งที่ทำให้ได้เงิน เพราะฝรั่งพวกนี้ยอมเปย์ยอมจ่าย ถ้าเกิดว่าหนูโชว์อะไรก่อนที่หนูจะโชว์เขาจะโอนเงินใส่บัญชีหนูก่อนหนูถึงจะโชว์ มันเหมือนอาชีพหนึ่งที่หากินกับฝรั่งพวกนี้ แต่ตอนหลังต้องทำชีวิตหนูพัง อยากจะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์กับสาวไทยหลายๆคน อ่ะ น้องคนเนี้ยเดินสายฝอแต่ไม่ไปเดทกับใครทั้งสิ้น เดินสายฝอแบบไม่เสียตัว เดินสายฝอแบบโชว์ของอย่างเดียว น้องเขาบอกว่าเวลาเขาน้องเข้าไปในแอปหาคู่เนี่ยก็ติดต่อฝรั่งคนนู้นคนนี้ก็เขียนคุยกันธรรมดาถามว่าอยากหาผัวฝรั่งไหมตอนนั้นยังไม่ได้อยาก ตอนนั้นไม่ได้อยากหาผัวฝรั่ง แต่หาฝรั่งที่เปย์เงินให้เฉยๆแล้วก็จับพลัดจับผลูเข้าไปได้รู้เรื่องว่าเออฝรั่งถ้าไปเดินสายฝรั่งที่เกี่ยวกับชอบให้เราโชว์นั่นโชว์นี่ฝรั่งพวกนี้จะโอนเงินมาก่อนแล้วก็จะโอนเงินให้บางคนโอนให้ครั้งละเยอะๆด้วยซ้ำเพื่อขอดูนั่นดูนี่ หนูก็ทำตอนนี้การกระทำของหนูเพราะหนูคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้ตัวเราแล้วก็โชว์กับเขาคนเดียว ตอนนี้เออลูกค้าของหนูเนี่ยมันก็หลายคน หลายคนจนหนูอายุมากขึ้น ผ่านมาหลายคนหนูมีเงินเป็นกอบเป็นกำสร้างบ้านสร้างช่องด้วยเงินเหล่านี้ ด้วยเงินของฝรั่งเหล่านี้ท่านี้หนูอยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตน คิดว่าจะเลิกและอาชีพนี้คือมันไม่คือ <coughs> มันเป็นอาชีพหนึ่งที่ไม่เสียตัว อันนี้เป็นอันนี้พี่ก็เพิ่งรู้นะว่ามีอาชีพแบบนี้ด้วยอ่าน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังฟังไว้นะ เขาบอกว่า <coughs> เขาเออเขาทำอาชีพนี้จนเขาสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยอะ่ะเพราะว่าฝรั่งพวกนี้มันมีเยอะเข้าไปในแอปหาคู่พอเจอปุ๊บเก็บไว้เจอปุ๊บเก็บไว้แล้วฝรั่งพวกนี้เวลาที่เขาต้องการให้เราโชว์อะไรอะ่ะน้องเขาจะเรียกเงิน โอนมาก่อนเท่านั้นโอนมาก่อนเท่านี้เขาจะโอนนะเขาจะโอนเพื่ออยากดูแต่นี่ไอ้ความคิดที่ว่าเราโชว์ฝรั่งคนนั้นคนเดียวมันไม่เป็นความจริงมันเป็นความผิดพลาดของน้องเขาเองน้องเขาบอกว่าพอถึงวันหนึ่งที่ถึงจุดอิ่มตัวหนูคิดว่าหนูอยากมีแฟนฝรั่งเป็นตัวเป็นตนละแล้วก็บังเอิญไปหลงรักฝรั่งคนหนึ่งเออในแอปหาคู่เช่นกันแต่ฝรั่งคนเนี้ยคิดว่า <coughs> จะเหมือนแบบ อยากให้เราโชว์นั่นโชว์นี่แต่ไม่เป็นกลับเป็นคนที่สุภาพมากแล้วก็เออเขาไม่ต้องการที่จะอยากเห็นอะไรของเราทั้งสิ้นจนกว่าเราจะได้เจอกัน อยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อยากจะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกัน จริงๆอะน้องเขาติดต่อฝรั่งเยอะ ก็คุยกับฝรั่งเยอะแยะ ก็คือว่าหลอกฝรั่งอะนะทุกคนหลอกฝรั่งนั่นแหละแต่ฝรั่งส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งพวกชอบให้โชว์นั่นโชว์นี่ซึ่งฝรั่งพวกนี้ถามว่าจะจริงใจกับใครไหมมันเขาก็ไม่ค่อยจริงใจหรอกเขาจะหาไปเรื่อยๆถามพูดง่ายๆก็คือต่างคนต่างหลอกกัน แต่บังเอิญมีจับพลัดจับผลูเข้ามาหนึ่งคน ที่ติดต่อกันมาหลายปี แต่ไม่เคยเดทด้วยกันนะคะ แต่ไม่เคยขอดูอะไรเลย ก็แรกๆก็ไม่ได้ชอบ น้องบอกแรกๆหนูไม่ได้ชอบพี่ เออ ก็คุยเหมือนเขาเหงาหรือเขาอะไรเขาก็เขียนมาคุยกับเราเราก็คุยกับเขาคุยไปคุยมา เขาไม่เคยขอดูอะไรและไม่เคยที่จะ เออเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีเรื่องลามกจกกระเปรตไม่มีสักอย่างเดียว <coughs> คราวนี้ กับฝรั่งหลาย ๆ คนที่หนูโชว์เนี่ย ก่อนที่หนูจะโชว์ อันนี้เขาเล่ารายละเอียดให้ฟังเนาะก่อนจะโชว์ หนูก็เรียกเงินก่อน บางคนหนูก็ได้เป็นหมื่น บางคนได้สองหมื่น บางคนหนูอยากจะไปทำหน้าอก อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโอ้ยฉันไม่มีตังค์เลยฉันหาเงินทำหน้าอกจะฉันจะได้มาโชว์ให้เธอดู บางคนโอนเงินให้เป็นแสนก็มี น้องเขาบอกว่าพวกนี้จะเป็นพวกที่ชอบทุ่มเทเงิน และน้องเขาก็ได้เงินจากพวกนี้จนสร้างบ้านสร้างช่อง จนมีฐานะพอสมควรทีเดียว จากที่ผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้อะไรมากมาย แต่จับพลัดจับผลูเข้าไปอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ บางครั้งวิดีโอคอลเป็นแบบว่าเหมือนผู้ชายหลาย ๆเขาพาพวกมาเหมือนหลาย ๆ คน เราก็เรียกราคาไปเลย น้องบอกหนูเรียกราคาไปเลยพี่ถ้าหลายถ้าเขาดูคนเดียวโอเค แต่ถ้าหลายคนปุ๊บเออหนูก็จะเรียกราคามากขึ้น ทุกคนยอมจ่าย ทุกคนยอมจ่ายให้หนู เรื่องนี้มันผ่านมานานแล้วนะคะ น้องเขาบอกเรื่องนี้ผ่านมาเกือบสิบปีแล้ว เมื่อเอ่อตอนเนี้ยน้องเขาได้เจอฝรั่งคนหนึ่งที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ใช้ไม่ได้ เพราะว่า เออฝรั่งที่น้องเขาเคยไปโชว์อันนั้นอยากคนนั้นเรียกเงินเท่านั้นเรียกเงินจากคนนั้นเท่านั้นเรียกเงินจากคนนี้เท่านี้เพื่อโชว์ของดีของตัวเองแลกกับเงิน สิ่งที่ได้คือเขาไม่ได้ดูคนเดียว คลิปวิดีโอของน้องเขาแชร์ว่อนเข้าไปในเน็ตในต่างประเทศ น้องเขาบอกว่าเราไม่หนูไม่เคยรู้เลยว่าเขาเอาของหนูอะไปโชว์ซึ่งหนูไม่สามารถที่จะเปิดเผยหน้าและตัวตนเอ่อในเพจออนไลน์อะไรได้เลยตอนนี้ เพราะว่าถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่ ก็จะมีคนมาทักว่าใช่คนนี้ไหมเออเธอทำอย่างนั้นหน่อยทำอย่างนี้หน่อย จากการที่หนูคิดว่าจะแต่งงานกับฝรั่งคนหนึ่งแล้วฝรั่งคนเนี้ยเขาก็ไปรู้เรื่องนี้เข้าเขาจึงไม่เอาหนูทำให้หนูต้องผิดหวังกับความรักที่จะสร้างครอบครัวและจะมั่นคงกับฝรั่งคนนี้ แต่เป็นความผิดพลาดของหนูเองความมักง่ายความอยากได้เงิน คิดว่าฝรั่งพวกนี้แค่ดูแล้วจบ หนูไม่เคยคิดว่าเขาจะเก็บคลิปหนูไว้แล้วเอาไปลงในอินเทอร์เน็ตตอนหลัง อันนี้พี่จะเล่าให้ฟัง มันเคยมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่า เพื่อนเขาร่วมเพื่อนร่วมงานเขาเอารูปผู้หญิงไทย หลายๆคนที่ชอบโชว์ในวิดีโอคอลนะ เอามาโชว์ให้คนไทยดูว่า เออเนี่ย เออเพื่อนเขาแชร์มาให้ทุกคนเขาไม่ได้ดูคนเดียวค่ะ บางคนเอาไปแชร์ในในกลุ่มตัวเอง อย่างน้องคนนี้โชคร้ายหน่อยที่ว่าเขาไปแชร์ในกลุ่มเปิดเผยเลย ถามว่าน้องจะแจ้งความจะแจ้งใครล่ะคะ อีตอนไปติดต่อเขาก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร รู้แต่ชื่อเล่นชื่ออะไรเขาไปแค่นั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปปล่อย มันไม่มีหลักฐานที่ว่าคนไหนเอาไปปล่อย แล้วคือต้นเหตุต้นเรื่องคือตัวเราเอง เราเป็นคนไปโชว์เขาเอง โชว์จนได้ดีจนได้เงินได้เงินได้ทองถามว่าคุ้มไหมสำหรับน้องเขาน้องเขาบอกหนูเป็นคนจนคนหนึ่งสำหรับหนูหนูคิดว่าคุ้ม แต่ไม่คิดว่ามันจะมาทำลายหนูในอนาคต ตอนนี้ฝรั่งที่เออเดินเรื่องที่จะแต่งงานกันอะไรกัน ถึงคราวที่จะแต่งงานกัน เดินเรื่องวีซงวีซ่าเรียบร้อย แต่เขาไปเจอรูปหนูวิดีโอหนูในอินเทอร์เน็ตเขาขอยุติทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงขายทางออนไลน์ ฝรั่งเขาบอกแบบนี้หนูบอกว่าพยายามอธิบายเขาเข้าใจ แต่เขาก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจและไม่ต้องการเข้าใจ และไม่ต้องการที่จะติดต่อกับหนูอีก เขาคิดว่าผู้หญิงไทย แฟนหนูเขาคิดว่าผู้หญิงไทยจะเป็นผู้หญิงซื่อๆใสๆน่ารัก แล้วอย่างหนูหนูไม่เคยเดทกับฝรั่งคนไหนมาก่อน หนูพูดเรื่องจริง หนูไม่เคยเดทกับฝรั่งคนไหนมาก่อน หนูเพียงแต่โชว์ของในเออให้กับวิดีโอคอลกับฝรั่งเหล่านั้นเท่านั้น ซึ่งถามว่าหนูใช้เวลาทำแบบนี้มาหลายปีจนมีฐานะ ฉะนั้นหนูก็ไม่รู้หนูโชว์ใครไปบ้าง แต่ตอนนี้วิดีโอหนูมันอยู่ในแอป เอ่อในออนไลน์ในต่างประเทศ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเห็นวิดีโออะไร แต่เขาขอจบลงณตรงนี้จะไม่มีการแต่งงานใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะว่าหนูไม่ใช่เอออยากจะแต่งงานกับเขา หนูอาจจะอยากจะยกระดับตัวเองที่ไปเออทำงานออนไลน์ในต่างประเทศ นี่ทำให้ฝรั่งเขารังเกียจแล้วก็ไม่อยากได้ อันนี้น้องเขามาแชร์ประสบการณ์นะ น้องๆคนไหนที่ทำแบบนี้นะ ที่ทำแบบนี้อยู่พี่เตือนไว้นะ ฝรั่งเขาไม่ได้โง่นะ เขาไม่ดูคนเดียว เขายอมเสียเงินให้หนูเป็นหมื่นสองหมื่นบางคนยอมเสียเงินให้เป็นแสน เขาแคปไว้หมดสำหรับวิดีโอของเรา วันหนึ่งวันใดเขาอาจจะไปขายในแอปที่สำหรับว่าโชว์เรื่องแบบนี้โดยเฉพาะเขามีรายได้มากกว่าที่เขามาให้เราด้วยซ้ำแต่เราอะเราคิดอุ้ยเขาให้เงินเราเขาชอบเราเขาอยากดูของเราเขาเลยจ่ายเงินเรา เรื่องจริงแล้วคือเขาก็ขายวิดีโอเราเช่นกัน น้องเขาบอกน้องเขาไม่สามารถ ตอนนี้น้องเขาไม่สามารถโชว์หน้าเขาเอ่อตามสื่อออนไลน์เหมือนกับแบบตามแอปอะไรที่คนไทยเขาเล่นกันอะไรเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้ เพราะว่าพอเขาทำไปแล้วสักพักจะมีมีฝรั่งเข้ามาทัก แล้วทักเรื่องแบบนี้บางคนส่งวิดีโอเก่าๆ ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นวิดีโอที่ใครเป็นคนลง เพราะหนูก็ทำหลายคน ฉะนั้นก็อยากจะมาแชร์กับทุกคน ตอนนี้หนูก็ล้มเลิกการมีผัวฝรั่งแล้ว คิดว่าคงจะไม่แล้วล่ะ คิดว่าไปไม่รอด ก็คงจะหาผัวไทยนี่แหละ อันนี้ ฟังไว้นะทุกคน ระวังไว้ฝรั่งน่ะ อย่าไปคิดว่าเขาดูคนเดียวนะ เขาดูหลายคน เขาไปแชร์ในแอปอีก เขาเอาไปขายอีก ตอนนี้เรานี่แหละจะไปแจ้งความจะไปแจ้งที่ไหนเขาอยู่ต่างประเทศ ไม่รู้ประเทศไหนแล้วไม่รู้ใครเป็นคนลง แล้วตอนนี้ก็คือบางครั้งถ้าเราลงถ้าเรามี เอ่อรูปเราเป็นโปรไฟล์ เวลาเราเล่นอะไรเนี่ย ถ้าเกิดโปรไฟล์รูปเราเป็นรูปเราปุ๊บจะต้องเป็นเรื่องทันที จะต้องมีคนเอ่อติดต่อเข้ามาอันนั้น อันนี้น้องเขาบอกหนูไม่สามารถ ลงรูปหนูได้เลย ลงได้แต่เป็นรูปสัตว์รูปอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่หน้าหนู ถ้าเป็นหน้าหนูปุ๊บเกิดปัญหาทันที อันนี้เขามาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์อย่าชอบไปเปิดนู่นเปิดนี่ให้ฝรั่งดูส่งเดชเพราะว่าสิ่งที่เขาเอาไปขายต่อเขาได้กำไรมากกว่าที่เขาให้เราอีก ฉะนั้นเออถ้าเราจะทำแบบนี้เราก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย อย่าไปทำแบบนี้ เออทำเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยเหมือนกับแบบเอออยากจะไปถ่ายก็ถ่ายไปเลย ขายไปเลย ไปที่ตามที่ไอ้นั่นเลย แต่อย่ามาแบบนี้ อย่าเป็นเครื่องมือของฝรั่งแลกกับเงินหมื่นสองหมื่นบางคนให้เงินแค่หลักพัน เพื่อแลกกับสิ่งที่อยากดูอยากเห็น เราก็เปิดเราก็โชว์ บางคนขอโชว์หน้าขอโชว์นั่นขอโชว์นี่เราก็โชว์เพราะเราแลกกับเงินเขา แต่สิ่งที่เราได้มันไม่ได้เงินอย่างเดียว มันสร้างตัวตนเราในอนาคตว่าเราทำอะไรมา คนจะเห็นหน้าเราอยู่ในเว็บเหล่านั้น คนที่อยู่กลุ่มเหล่านั้นก็จะเห็นหน้าเรา ฉะนั้นคนที่จะมาเป็นแฟนเรา ถ้าเขาเออเพื่อนฝูงเขารู้ว่าจะแต่งงานกับเราหรืออะไรเราเกิดเขาอยู่ในเพื่อนฝูงเขาอยู่ในกลุ่มนั้นเขาเอามาแชร์ให้แฟนเราดู เราก็จะไปไม่ถึงฝันกับฝรั่งที่เรารักแบบนี้ละค่ะ ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ น้องเขาแค่มาแชร์ประสบการณ์เฉยๆน้องเขาบอกหนูไม่อยากเปิดเผยตัวตนไม่อยากบอกใครว่าหนูคือใครและอยู่ที่ไหน แต่หนูจะบอกว่าหนูเคยทำอาชีพนี้มาก่อน และหนูได้เงิน แต่อาชีพนี้ก็ทำลายชีวิตหนูทำให้ชีวิตหนูไปไม่ถึงฝัน เจอฝรั่งที่รักจริง แต่ก็ต้องล้มไป เพราะว่าการกระทำของหนูเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ